พอทราบสวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะพวกเรา FELIZZ
อ่าวันนี้มาร่วมกับโลเป็นยังไงบ้างครับแต่ละคน
ค่ะ จริงๆพวกเราก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของพี่ๆ LYKN ด้วยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของพี่ๆ LYKN เลยละกัน
อืม
แล้วก็ไม่เห็นพี่ๆ LYKN อยู่กับน้องแมวก็คือน่ารักเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ของโลมากๆ
ต้อง
อืมในนี้ใครใครใครเลี้ยงแมว
ใช่เลย
แล้วเป็นยังไงบ้างมัน
ก็คือแมวหนูเป็นคนที่ชอบกินมากก็คือจะแบบผมนั่นแหละค่ะแต่ก็จะเป็นอันนี้คือเรื่องจริงเลยแบบว่า
เพราะว่าเขาชิมมาแล้ว
ใช่ชิมมาแล้วด้วย
ชิมแมว
ไม่จริงเลยอร่อย
ชิมแมวชิมชิมอาหารแมว
ชิมอาหารชิมอาหารแมวแล้วกันค่ะ
ชิมแล้ว
อ๋อผ่านเราแล้วผ่านเราแล้ว
ผ่านใจแล้วก็เลยรู้สึกว่า
รับประกัน
เออมันแบบมันไม่ได้เค็มไม่เติมเกินจริงๆมันอร่อยด้วยใช่ก็เลยเลือกสั่งให้แมวกิน
อ่า ไม่งั้นพี่ถามย้อนวันแรกที่เราชิมเพราะอะไรมันมันมันมีอะไรหรือว่ามันยังไง
อยากลองหรือ test ให้น้องก่อน
รู้สึกรู้สึกอยากลองค่ะเพราะแค่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าแมวมันกินบ่อยแล้วมันรู้สึกว่าแบบแมวดูอร่อยอ่ะก็เลยอยากรู้ว่าเอ้ยมันอร่อยจริงไหมก็เลยลองกินซึ่งก็คืออร่อย
ก็คือแมวคำเราคำอย่างนี้เหรอ
ใช่
แบ่งกันกินแบ่งกัน
จริงๆเรามีคิดไหมว่ามันอร่อยเราอยากมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกห้าคน
อุ๊ย
ไม่จริงๆเราเป็นแมวก็ยินดี
จริงๆ
เออ
เดี๋ยวไว้เอามาแบ่งใช่เขียนแพ็คเลย
ดูหน้าเพื่อนด้วย
จริงๆคือเห็นฟิล์มพูดว่าอร่อยจริงๆแบบว่า
ได้ลอง
เหรอ
ตอนแรกไม่มีความคิดเลยว่าเอ้ยจะไปลองทำไม
หยิบมาเลยมาตรงนี้ข้างๆมีอ่ะเชลซีต้องทำได้ลูกทำได้เรา
ไอ้ยังดีกว่า
เออ
ขอไปเตรียมใจ
เออ
มั่นใจหน่อยจริงเป็น
ก่อน ขอไปเตรียมใจก่อน
อาหารแมวเลียโทโร่แบบเป็นแพ็คกล่องอย่างนี้เลยแล้วก็จะมีแต่ละรสสี
อ๋อ อ๋อ
นี่ไงเขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่เลยนะเปิดตัวแล้ว
ใช่เดี๋ยวต้องไปซื้อ
เออ
ใช
แล้วใช่ซื้อวันนี้เลย
่
พี่พี่ไม่กล้าถามต่อเลยว่าสะดวกไหมเดี๋ยวสะดวกแบบว่า
ได้หมดเลยค่ะหนูชิมหมดแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
อาหารกระป๋องอาหารเปียกอาหารเม็ดอาหารแมวเลียชิมหมดแล้ว
เออดูหนึ่งดูหนึ่งมีอะไรถามเพิ่มไหมมีถามไหม
ถามรสชาติไหม
ต้องต้องลองต้องลองเปิดใจดู
ก็แสดงว่าปลอดภัยแล้วอร่อยจริง
ปลอดภัยและอร่อยจริงๆเป็นคน
เออ
ๆชิมได้
ที่รักแมวเป็นทาสแมวตัวจริงอยากให้แมวสุขภาพดี
เออเออเออไอะอย่างอีกห้าคนมีความสนใจอยากเลี้ยงแมวบ้างไหม
ใช่
จริงจริงๆพี่พิมก็เคยเลี้ยงแมวนะ
อยากเคยเลี้ยงเคยเลี้ยงแมว
แล้วก็แบบรักแมวมากแล้วก็เวลาที่เราอยากจะให้เขาให้ทานอะไร
ไม่ใช่แมว
หนูหนูเป็นแมวเองก็ได้
เออ
ก็เวลาที่เราอยากจะให้แบบน้องแมวที่เรารักกินอะไรเราก็แบบผลิตภัณฑ์ที่ดี
ฝากโทโร่ด้วยนะคะ เชื่อว่าได้พรีเซนเตอร์อย่างพี่ๆ LYKN ไปเนี่ย จะต้องมีกิจกรรมให้ทุกคนเข้าร่วม หรือว่าเป็นอีเวนต์ต่างๆ ที่ทุกคนได้ดูพี่ๆ LYKN มากับน้องแมวของพี่ๆทุกคน ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆค่ะ ก็ฝากติดตามโทโร่กับพี่ๆ LYKN ด้วยค่ะ
อืมอ่ะทั้งหกสาวซ้อมไปถึงไหนแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าแล้วนะ
กลัวหลุด
อ่ะแกล้งๆพูดก่อนอันไหน
แกล้งพูดเหรอ
เอออันไหนหลุดก็คือหลุด
เขาเขาช้ำไปแล้วหนึ่ง
อ่ะแต่ละคนตอนนี้เตรียมตัวยังไง
อ่า
ราย
ทุกคนเขาช้
ก็ต้องหนักขนาดไหนก็ต้องให้ทุกคนคิดต่อกันเอาเอง
เออตอนนี้แต่ละคนเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะมันเป็นคอนเสิร์ตของค่ายครั้งแรก
อ่า
ำซ้อม
อย่างอย่างหนูเนี่ยก็คือพอมันเป็นคอนเสิร์ตยาวใช่ไหมคะแน่นอนว่าศิลปิน 26 คนเนี่ย โชว์ก็ต้องมีเยอะมากแน่ๆ โชว์ฟีดไหมนะ อาจจะเยอะ
อ่า
อ่า แน่นอนว่าเรียกว่าอะไรดี พลังและการแรงที่เราจะอยู่ตั้งแต่ต้นไปถึง
อ่า
encore ตอนจบเนี่ย หนูว่ามันสำคัญมากก็เลยแบบว่าต้องฝึก cardio
cardio
หัวใจหายใจนิดนึง
เออก็คือเชลซีจะยืนตั้งแต่ตอนรวมเปิดแล้วก็ตอนจบรวม
เห็นหนูห้อยอยู่บนสลิงข้างบน
สามวันจุกๆนะ
ห้ามลงไว้ทีนะ
ก็ยืนยืนอย่างเดียว
เอายากนะคะ
ไม่เอาเก้าอี้นั่งก็ยืนอย่างเดียว
ไม่เอายืน
ยืนสามวันเลยแน่นๆ
เดี๋ยวเรานับรับหน้าที่แทนเอง
อาถัดมาเราเป็นยังไงบ้างซ้อมไปถึงไหนแล้วพี่
เหมือนกันค่ะ ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายเยอะหน่อยเพราะว่าอยากให้ร่างกายมันฟิตตลอดเวลาเวลาที่เราได้รับท่าใหม่ๆเนี่ย
ฟิต ใช่
เออ
มันก็จะได้เตรียมพร้อมแล้วก็รับท่าได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เข้าร่างกายเข้าเส้นพร้อมที่จะโชว์ตลอดเวลา
เออ
เอ้ยอีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งคือช่วงนี้อ่ะรู้สึกว่าตุนการนอนไว้เยอะอยู่
เออ
ถูก มีเวลาเมื่อไหร่เรารีบนอนเลย
เออ
เพราะกลัวว่าในสามวัน
เราจะนอน
เราจะ
ตลอดพี่ขอโทษ
เราจะนอน
พี่ขอโทษ อะไรอเอออาถัดมาเราเตรียมยังไงบ้าง
ค่ะ เช่นกันค่ะทั้งออกกำลังกายทั้งกินให้ดีด้วยค่ะ กินโปรตีนกินอะไร นี่นี่ถ้าหนูมีแมวหนูจะให้แมวทานโทโร่แล้วพาขึ้น Impact ไปแล้ว แต่ว่าแต่ว่าหนูไม่มีหนูก็เลย
เออ
กินโปรตีน
อยากจะเป็นแมวแบบไหนเนี่ยอ้า
อ่าก็ต้อง
เชลซีนี่เป็นคนไทยจริงไปเรื่องจริงจำทุกอย่างขึ้นเวทีหมดเลย
คนไทยแปลว่าอิสระหนูบอกไว้แล้ว
อ่าอาจารย์หญิงจะตัวยังไงบ้างของเรา
อ่าทุกคนวอร์มร่างกายแล้วใช่ไหมคะ อันนี้อาจจะ
วงคอ
คอ อุ้ยประมาณเราขอด้วยกันหกคน
ด้วยกันเออ
FELIZZ ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ spoil นะ
ยังไม่ได้ถาม พี่ยังไม่พี่ยังไม่ถามเลยว่าเจ้าหญิงจะคู่ใคร หรือเจ้าหญิงจะไอ้นี่กับใคร
เฮ้ย
อะ
FELIZZ
ไม่มี มันมีหลากหลาย
เออ
แต่ว่าต้องติดตามชม
อ่าให้จบลงพูดให้จบ พี่ไม่พี่ไม่ได้ต่อเนื่องแต่หนูไปเองนะ
ก็จบที่หลากหลายนี่แหละค่ะ
เออ หลากหลายยังไงบ้าง
เออหลายๆยังไง
อ่ะนอกจากซุ่มซ้อมอะไรมา
เออ เราหลากหลายยังไงบ้าง
เอ้าเราซุ่มซ้อมเราก็มีกับหลาย ๆ คนแล้วมีตั้ง 26 คนอยู่บนเวที
ใช่ใช่ใช่เออพูดเลย
มันก็จะต้องมีการโคจรไปเจอใครใหม่ ๆ บ้าง ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นใครเพราะว่าเราแยกกันซ้อม
อ่า อ่า
ก็ไม่รู้
หมายถึงเราแยกกันแต่ละคนไปฟีดแต่ละคนหรือว่า
เออก็ไม่รู้แต่ว่าเราแยกกันคนละห้องซ้อมแบบว่าเช่น แบบว่าวงนี้อะเขาซ้อมด้วยมันเป็นวงอ่ะคนนี้ซ้อมกับคนนี้อ่ะก็เดี๋ยว
อ๋อเป็นวงอ๋อ อ่า
เดี๋ยวเจอกันบนเวทีเลย
อ่าแล้ววงเราอยาก
จริง
อยากฟีดเดี่ยวหรือแบบฟีดเป็นกลุ่ม
อยากเป็นสองเลยได้ไหม
สมมติ
โอ้ยอ่ะ
เออ
ฟุ้ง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 จินตนาการ
ฟีดได้26 คน ไปเลย 26
เออ คนไหนอาอย่าจิกเพื่อนลูกพี่เห็นอยู่ พี่เห็นอยู่ เออ เออเอาของเราอ่ะ
เอาไปไว้ต่อต่อ อ่ะเตรียมตัวยังไงใช่ไหมอ่ะด้วยความที่มันต้องเป็นคอนเสิร์ตสามวันติดอ่ะแซงก็เลยช่วงนี้รักสุขภาพนี่แซงก็เลยกินอาหารแนวโทโร่
อ่ะแล้วเพลงอ่ะเตรียมยังไงบ้าง เพลงคนอยากฟังเพลงช้าของเราบ้างว่าเป็นยังไง
เฮ้ยจริงๆอ่ะก็ต้องรอติดตาม
เออเพลงช้าเป็นยังไงเพลงช้าเราต้องเลือกแนวไหน สมมติสมมติมันต้องมีใน list ที่เพราะเราเด้งโป้งมาสามเพลงแล้วมันต้องมีเพลงช้ายังไง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะ spoil หลังจากที่เพลงเลิศครบกี่
จริงๆก็มีนะ เออ
หกล้านวิวค่ะ
อันนี้กี่วิวคะ
หกล้านหกล้านหกล้านวิว
หกล้านหกล้านวิว
เออ
มาแน่ค่ะ
ซึ่งเราได้เห็นทั้งหกสาวร้องเพลงช้า
ใช่
เออไม่แน่ใจรอติดตามรอติดตาม
เออแววตาดูเศร้าไปแล้วแสดงว่าเพลงช้ามันต้องอกแนวอกหัก
จริงๆทุกคนสามารถฟังเพลงช้าเราได้เลยนะ ทุกคน
เพลง
อ่ะอ่ะเอาแล้ว
กด
เอาให้รอด เอาให้รอด
0.5 อ่ะ
อ่ะอ่ะทำ
เธอมันเลิศเลิศเลิศลองไปเล่นกับไฟ
อ่ะ ไม่แน่ ไม่แน่อาจจะได้
คุณสองคุณสอง
อ้าว
จะไม่เล่นเล่นเล่นแล้วเราไปเล่นกันไป จริงๆ เรามีเพลงช้าให้
เออ
เพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยเป็นนางเอก MV
เก็ไม่ช้านะ
เออป๊าป๊าที่ทำได้สบายมากเพิ่งออกมา
มันเป็น medium
เออ
เลย ใช่ ว่าความคิดถึงที่ไม่จำเป็น
ความคิดถึงที่ไม่จำเป็น
นางเอกนางเอก
นางเอกวี ถ่ายแล้วใครคิดว่าฉันชีวิตนี้จะได้เป็นนางเอก MV เหรอ
อ้าว เดี๋ยวได้เป็นอีกแน่นอนนะ
เสียงในหัวอีกแล้วเสียงในหัวอีกแล้วเอออ่ะอ่ะผมสักฝากผลงานของเรา
สาธุ
ค่ะ ก็ฝาก FELIZZ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ สามารถฟังเพลงของ FELIZZ ได้เลยนะคะที่ YouTube FELIZZ ค่ะ F E L I C C ค่ะ ฝากไปทำ challenge ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็เอ้ย
แล้วก็
แล้วก็ฝากพวกเราในคอนเสิร์ต Riser นะคะ
ว่าเรา
เรื่องคอนเสิร์ต The First Rise ด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าบัตรหมดแล้วแต่ว่าสตรีมมิ่งยังซื้อได้แน่นอน
ยูฟรี
ไปเจอพวกเรากันได้นะคะ ใครจะไปคิดอาจจะเห็น
เอ่อ
FELIZZ ในลุคใหม่ๆ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เพลงช้า featuring อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าอาจจะเป็นอะไรใหม่ๆ
เอาเสียงในหัวมาเชลซี
เป็นอะไรใหม่ ๆ เหมือนกับที่โทโร่เนี่ย ออกอาหารแนวรูปแบบของเม็ดออกมา
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากติดตามโคโร
อยากให้กินคนละ
X LYKN
ค่ะ insert กล้องกลางค่ะไอ้เคลียร์ตรงนี้เลยเดี๋ยวโผล่
สาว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 ๆต้อง
ถ่ายด้วยนะ
โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคจ้า
เออ มันนับอะไรของมันก็ไม่รู้ ขอบคุณค่ะ ขอกล้องนี้ต่อนะคะ กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
บอกกล้องนี้นะกล้องนี้
ได้ไหม
ยังไม่ได้.